ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงคนดังฝั่งธน สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยยืนยันเป็นทางการแล้วจะไปร่วมงานกับพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยลาออกจากพรรคเพื่อไทยด้วยการส่งหนังสือไปยังกกต.มีผลวันนี้และจะไปสมัครเป็นสมาชิกพลังประชารัฐเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้หลังจากระหองระแหงกับเพื่อไทยมานานนับวันอยู่บำรุงลูกชายแพ้เลือกตั้งเขตบางบอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไอซ์รักชนกศรีนอกและร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้เข้าสภาเป็นสสบัญชีรายชื่อครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ตระกูลอยู่บำรุงก็ถูกลดบทบาทลงไปมากมีการท้าทายให้ไล่ออกขับออกจากพรรคตอนวันย้ายพรรคตลอดจนเคยมีการทวงบุญคุณที่เคยช่วยทักษิณชินวัตรมาก่อนด้วยแม้จะไม่สะพายมากนักกับการเข้าร่วมพลังประชารัฐของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเพราะวันอยู่บำรุงก็ออกจากเพื่อไทยมาร่วมงานกับลุงป้อมปีกว่าแล้วและได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าทีมกทมเตรียมว่าที่ผู้สมัครสสสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงด้วยเพียงแต่ภาพในอดีตของร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับพลังประชารัฐเหมือนเป็นเส้นขนานที่ไม่อาจบรรจบกันได้เพราะเป็นขุนพลเบอร์ต้นๆของเพื่อไทยที่เคยวิพากษ์วิจารณ์พรรคพลังประชารัฐว่าสืบทอดอำนาจเผด็จการโจมตีการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรมาทุกยุคทุกสมัยก่อนที่วันไปช่วยงานที่พลังประชารัฐจึงไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในอดีตเฉลิมโลดแล่นทางการเมืองอย่างโชคโชนได้รับฉายาเหลิมดาวเทียมและขุนศึกฝั่งธนปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเป็นอดีตข้าราชการตำรวจก่อนพลิกชีวิตเข้าสู่การเมืองในฐานะผู้ร่วมการพยายามก่อรัฐประหารรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ทำไม่สำเร็จถูกไล่ออกจากราชการตำรวจต่อมาได้รับการนิรโทษกรรมเริ่มต้นการเป็นสสครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ก่อตั้งพรรคมวลชนเป็นหัวหน้าพรรคมีฐานเสียงที่สำคัญในกทมโดยเฉพาะเขตภาษีเจริญและบางบอนเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันและถูกรัฐประหารถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติถูกยึดทรัพย์ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเมื่อสถานการณ์คลี่คลายกลับประเทศไทยได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมในรัฐบาลบรรหารศิลปะอาชาและเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธก่อนยุบพรรคมวลชนไปร่วมกับพรรคความหวังใหม่และเมื่อความหวังใหม่ไปรวมกับไทยรักไทยร้อยตำรวจเอกเฉลิมไม่ได้ร่วมด้วยกระทั่งหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณต้องหนีไปอยู่ต่างแดนก็มีภาพร้อยตำรวจเอกเฉลิมพาลูกชายไปเยี่ยมที่ลอนดอนจากนั้นจึงได้ร่วมงานกับพรรคพลังประชาชนพร้อมกับสมัครสุนทรเวชได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเมื่อพลังประชาชนถูกยุบก็ร่วมงานกับเพื่อไทยมาจนถึงปัจจุบันโดยสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เป็นรองนายกด้วยแต่หลังคสช.ยึดอำนาจบทบาทก็น้อยลงแต่ยังคงความเก่าเกมส่งวันเป็นสสได้ในปี หก สอง ก่อนมาไพ่พรรคส้มในปี หกหก และออกจากเพื่อไทยในที่สุด พรรคพลังประชารัฐบ้านใหม่ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอาจไม่ใหญ่โตเหมือนเพื่อไทย แต่การได้นักการเมืองระดับพรรคการมีประสบการณ์โชคโชนมาร่วมงานด้วย ถือว่ามีแต่ได้ไม่มีเสียอย่างแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งธนพลังประชารัฐของลุงป้อมที่มีวันอยู่บำรุงเป็นขุนพลหลักและมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมมาเป็น backup อีกแรงก็อาจจะพลิกกลับมาปักธงอยู่บำรุงคว้าชัยในเขตบางบอนหนองแขมภาษีเจริญได้อีกครั้งแม้คู่แข่งจากพรรคส้มและพรรคเพื่อไทยจะยังน่ากลัวแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับพลังประชารัฐที่เคยถูกมองว่าเป็นเส้นขนานยังบรรจบกันได้การที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมและวันอยู่บำรุงจะกลับมาคว้าชัยในถิ่นบางบอนภายใต้สีเสื้อของพลังประชารัฐก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก